สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เข้าสู่เกมที่ สามสิบเอ็ด แล้วประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบ มีเตะกันอยู่ สอง คู่ เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป ศูนย์ศูนย์ ครับ โดยที่เกมนี้จริงๆกับไบรตันมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำฮะเพราะว่าได้จุดโทษจากนิวมาอูเปครับ แต่ว่ายิงไม่เข้าครับ จบเกมก็เลย ยิงเพิ่มกันไม่ได้ฮะ แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอีกคู่หนึ่งสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สองศูนย์ ฮะ เกมนี้สเปอร์ได้ สอง ประตูจากโทมัสซูเชกของทางเวสต์แฮมทำเข้าประตูเองครับ แล้วก็อีกลูกเป็นแฮร์รี่เคนยิงเข้าไปครับ ก็สเปอร์ก็เลยคว้า สาม แต้มไปได้ในค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะเลสเตอร์ซิตี้ได้มาอีกหนึ่งแต้มตอนนี้ยังอยู่ที่ สาม ของตารางก็เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า คะแนน แต่ก็ต้องบอกว่าต้องเสียวสันหลังวาบๆครับ เพราะว่านำห่างเชลซีอันดับสี่เนี่ยแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นเองครับ มีโอกาสนะที่จะโดนเชลซีไล่บี้และแซงได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนทางสเปอร์ครับ ตอนนี้อันดับขยับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ด ของตารางฮะ เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบห้า คะแนนด้วยกัน และในส่วนของ Brighton and Hove Albion ก็ยังอยู่ที่ สิบห้า ของตารางฮะได้มาหนึ่งแต้มก็เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนน ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ ห้า คะแนนครับ ก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ส่วน West Ham United เนี่ย อันนี้หนักเลยฮะอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตารางมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ก็คะแนนเท่ากับอันดับ สิบแปด อย่างบอร์นมัธครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับผมสำหรับ West Ham ครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ น่าจะได้ไปเยือนในโซนท้ายตารางในเร็ววันนี้นะครับผมถ้าฟอร์มยังไม่กระเตื้อง ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดก็เจมี่วาร์ดี้ที่ซัดไป สิบเก้า ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูไม่สุดก็เควินเดบรอยครับจ่ายไป สิบหก ลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด ครับ เริ่มกันที่ค่ำคืนวันนี้นะฮะ ก็จะมีคู่เอกเลยฮะ แมนยูเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลพบวิลล่า นอริชเจอกับทางเอเวอร์ตัน วูฟพบบอร์นมัธ แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซ ส่วนคืนวันพรุ่งนี้ฮะ เบอร์ลี่เจอวัตฟอร์ด ซาแธมป์ตันพบอาร์เซนอล แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์อีกเช่นกันนะฮะ เชลซีเจอกับแมนซิตี้